สัปดาห์นี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ Mercedes-Benz S560e AMG Premium Plug-in Hybrid คันนี้ครับ 489 แรงม้ากดคันเร่งป๊าบมันไปทันที น้ำหนักพวงมาลัยดีแม่นยำ แล้วก็เข้าโค้งนิ่งครับ ขับแล้วติดใจ ขับแล้วตัดสินใจไม่ได้ ว่าเอาเข้าจริง ๆ แล้วควรจะนั่งเบาะหลัง หรือควรจะนั่งหลังพวงมาลัยตรงนี้ครับ วันนี้ผมขออนุญาตนั่งเบาะหลังซะหน่อย เพราะว่านี่คือรถยนต์ Mercedes-Benz S560e AMG Premium Plug-in Hybrid เบาะด้านหลังนี่สบายมากนะครับ เอากันง่ายๆ เฉพาะเรื่องของ Air Condition เรื่องของระบบปรับอากาศ รถคันนี้ 4 โซนด้วยกันครับ หน้าซ้าย หน้าขวา หลังขวา หลังซ้าย แล้วก็เวลานั่งจริง ๆ เขาบอกว่าตำแหน่งที่ควรนั่ง ก็ควรจะเป็นตำแหน่งนี้แหละครับ ด้านหลังซ้าย ถามว่าเหตุผลทำไมจะต้องเป็นตำแหน่งด้านหลังซ้าย ก็เพราะว่าเบาะหน้าซ้ายเนี่ยครับมันสามารถเลื่อนไปข้างหน้าได้อีก แล้วก็ยกขึ้นสูงได้อีกทำให้พื้นที่วางเท้าหรือว่า legroom เนี่ยมันมีพื้นที่มากขึ้น คนนั่งสบายขึ้น แล้วก็คนนั่งปรับพนักเอนได้ จะเอนมากเอนน้อย มีที่รองเท้ายกขึ้นมาเป็นที่พักเท้า จะได้ไม่เมื่อยล้าเวลานั่งในอิริยาบถต่างๆ สะดวกสบาย วันธรรมดาทำงานในเมืองอย่างนี้เนี่ยเวลาที่อยู่บนท้องถนน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแบบนี้เนี่ยพอมีคนขับให้นั่ง ผมนั่งทำงานได้เลย รถคันนี้ระบบต่างๆเขาครบถ้วน ระบบความบันเทิงจอก็แยกซ้ายขวา อยากจะดูหนังฟังเพลงจอใครจอมันครับ แล้วผมก็หยิบหูฟังบลูทูธขึ้นมา แยกมาใช้สำหรับผม ฟังสำหรับผมคนเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับใคร สบายๆ ไม่รบกวนใคร นั่งทำงานได้ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทำให้รถคันนี้เป็นรถที่คนนั่งสบาย กระจกด้านข้าง ปรับม่านขึ้นลงได้ บังสายตากรองแสง ด้านบนมีซันรูฟมีแผ่นกรองแสง ทึบแสงปิดเอาไว้ พอเข้ามาประกอบในประเทศไทยเนี่ยราคาก็แตะต้องได้ละ 6,999,000 บาท ตีซะ7ล้าน ก็ถือว่าแตะต้องได้เป็นราคาที่ใช้ได้นะครับกับเครื่องยนต์ 3 ลิตร กระบอกสูบแบบตัว V ที่เรียกกันว่า V6 3 ลิตร ตอนนี้ผมมานั่งหลังพวงมาลัยของ Mercedes-Benz S560e AMG Premium Plug-in Hybrid รถแบบนี้ในวันทำงานวันปกติ วันธรรมดาทั่วไปอยู่ในเมืองการจราจรติดขัดใช้เวลาอยู่บนท้องถนนวันละ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง มีคนขับให้นั่ง เราจะได้ทำงานได้ระหว่างนั้น แต่พอถึงวันหยุดอยากจะไปพักผ่อนไปกับครอบครัว ไม่อยากจะให้ใครมาขับรถเผื่อบางทีจะคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้จะไปเล่นกอล์ฟจะไปอะไรด้วยกัน ไปรถคันเดียวกัน มาทำหน้าที่ขับเอง อย่างที่บอกครับเป็น Plug-in Hybrid มีทั้ง เครื่องยนต์เบนซิน V6 3 ลิตร มีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้า ถ้าคิดแบบตรงๆ คือเอาแรงม้ามารวมกันตรงๆเลยเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์นั้น 367 แรงม้า มอเตอร์อีก 122 แรงม้า ก็ 489 แรงม้า เหลือเฟือฟายทีเดียวนะครับ ถ้าพูดถึงว่าเอามาบวกกันตรงๆแบบนี้นะครับ ขับเองแบบนี้ก็สบายครับ กดคันเร่งปั๊บมันไปทันที น้ำหนักพวงมาลัยดีแม่นยำ แล้วก็เข้าโค้งนิ่งครับ ผมอยู่ในโหมดของ comfort เนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ในโหมดสปอร์ตอะไรเลย เข้าโค้งนิ่ง ช่วงล่างนุ่มนวลสบายๆ ขับแล้วไม่เหนื่อย ไม่ฟัด มีระบบเตือน ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนช่องทางการเดินรถโดยไม่ให้สัญญาณไฟเลี้ยว ระบบมันก็จะเตือนว่าเรากำลังเพลินหรือเปล่า มีระบบเตือนเมื่อเห็นว่าเราไม่ได้สนองตอบกับการขับรถเลย มีอาการเมื่อยล้า มีระบบเตือนทุกอย่างรถสมัยนี้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงครับว่าในวันทำงานที่อยู่ในเมือง มีคนขับรถให้ เวลา 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงที่อยู่บนท้องถนนจากบ้านไปที่ทำงานจากที่ทำงานกลับบ้าน หรือรวมเวลาไปพบลูกค้าเนี่ยเวลาเหล่านั้นเราสามารถทำงานได้นั่งได้สบายๆมีม่านกรองแสงปิดขึ้นมา เรานั่งใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ติดต่อทำธุรกิจใช้โน้ตบุ๊กใช้ iPad ขึ้นมาทำงาน มาตรวจดูราคาสินค้ามาสั่งซื้อนั่นนี่ออนไลน์ได้ พอถึงวันพักผ่อนอย่างนี้ขับเองสบายครับ ไม่เหนื่อยไปได้อย่างใจ จะเรียกว่าขับรถสปอร์ตที่มันสบายสบายไม่ฟัดไม่กระโชกโฮกฮากก็ว่าได้ ผมขับมาขับแล้วติดใจ ขับแล้วตัดสินใจไม่ได้ ว่าเอาเข้าจริง ๆ แล้วควรจะนั่งเบาะหลัง หรือควรจะนั่งหลังพวงมาลัยตรงนี้ครับ ผมพูดมานานแล้วนะครับว่ามันคือ S-Class มันไม่ใช่ Mercedes-Benz โดยเฉพาะยิ่งพอเป็น S-Class ในยุคใหม่นี่ Mercedes-Benz S560e AMG Premium Plug-in Hybrid คันนี้เนี่ยเป็นรถที่พอนั่งแล้วเนี่ยมันสับสน คนอื่นจะเป็นอย่างไรผมไม่ทราบแต่ผมเนี่ยสับสน สับสนตรงว่าเอ๊ะเราจ่ายเงินซื้อไป 6,999,000 บาทเนี่ยแล้วเราจะไปนั่งเบาะหลังสบายๆให้คนขับรถของเรามันสนุกสนานกับความขับสนุกของมันคนเดียวเหรอเราควรจะไปนั่งที่หลังพวงมาลัยขับเองมั่งนะมันเกิดความสับสนอย่างเนี้ยแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยในวันทำงานไม่อยากเครียดกับสภาพการจราจรบนท้องถนนในเมืองใหญ่นั่งเบาะหลังทำงานติดต่อเจรจาธุรกิจไปเรื่อยๆหรืออาจจะพักผ่อนกับระบบความบันเทิงจอใครจอมันต่างคนต่างแยกเพลิดเพลินพักผ่อนพอถึงที่ทำงานผ่องใสลงไปในเวลาที่ต้องการพักผ่อนเป็นส่วนตัวไปกับครอบครัวมาขับเองมันได้อารมณ์มันได้อารมณ์จริงๆครับ489 แรงม้าอัดปื๊ดไปการทรงตัวมั่นใจเชื่อใจได้น้ำหนักพวงมาลัยดีแล้วรถไม่ฟัดไปนุ่มๆไปเนิบๆสบายๆแม่มันเลือกยากตัดสินใจยากสองจิตสองใจจะขับเองหรือจะนั่งเบาะหลังครบถ้วนจริงๆครับกับ 6,999,000 บาทคันนี้ถ้าไม่เชื่อผมลองดูก็ได้ครับคุณจะลองที่เบาะหลังหรือจะลองตรงตำแหน่งหลังพวงมาลัยลองด้วยตัวคุณเองครับ